เพื่อนๆ ยายพามาเบิ่งข้าวรอเคียวอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้วันที่ 14 เพื่อนๆ ค่ะ ว่าสิมา แต่มื้อวานนี่ยายก็มาจอบ ว่าสิเห็นตอฟาง <laughs> ก็บ่ได้เห็นตอฟางเนาะค่ะ เพื่อนๆ พามาจอบอีกแล้วค่ะ ข้าว เห็นบ่ ยังอยู่คือเก่าอยู่ เพื่อนค่ะ ข้าวยังอยู่คือเก่าอยู่ เพิ่นบอกว่าถ้าต่อไป แต่ท่งนั่นได้แล้ว รอต่อไปค่ะ แต่ข้าวก็ยังงามดีอยู่เนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ข้าวก็ยังงามดีอยู่ โอ้ย สวยสดงดงามอยู่คือเก่า ชื่นมื่นอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ธรรมชาติสวยสดงดงามของเฮาอยู่คือเก่า สวยมากเลย ข้าวถืกหมอก พ้อว่อแพ้แว่อยู่เนาะค่ะเพื่อนๆ ข้าวถืกหมอก เพิ่นก็ซื่นบานพ้อว่อแพ้แว่อยู่ นั่นนะคะ ก็ชื่นชมคือเก่าว่ามื้อนี้จะได้ถ่ายตอฟาง ก็เลยได้เห็นข้าวคือเก่าเนาะค่ะเพื่อนค่ะ ข้าวตากหมอกคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆ คือเก่า มาหากันคือเก่า เบิ่งดู พี่น้องค่ะ โอ้ อย่าล้มนะ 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 <laughs> เห็นบ่ รวงข้าว กะพ้อว่อแพ้แว่ ว้าย ว้าย อยู่คือเก่าเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็บ่เป็นหยัง ก็ไม่เป็นไร เฮาก็อยู่ต่อไปเนาะค่ะ อุ๊ย ยุงหลายแล้ว ยุงเยอะจริงๆ ยุงเยอะเนาะ ย่างต่อก่อน ยุงหลาย ยุงหลาย อยู่ในสวนเนี่ย อยู่ในสวน อยู่ในสวน พู้นน่ะ ยุงหลาย ยุงหลายค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณเพื่อนๆ นำ สวัสดีจ้า